สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวกีตาร์นะ G&L Tribute S500 นะครับล็อตนี้เป็นอินโดนีเซียนะครับ ทีนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองเริ่มต้นจาก Original Switch ของมันก่อนนะครับ ก็คือเป็น เหมือน Strat อย่างนี้นะครับผม ตัว Neck ก่อนเลย ต่อไปเป็นตัว ผสม ตัวกลาง ต่อไปตัวผสมกับ middle กับ bridge ต่อไปตัว bridge ต่อไปเรามาดูสวิตช์อื่นๆนะครับ ก็ตัวแรกจะเป็น knob ตัว volume control ตัวที่ 2 เป็น treble ตัวที่ 3 เป็น bass cut ต่อไปเป็นตัว pull switch อันนี้ตัว neck ปกติ อันนี้ pull switch ขึ้นมา อันนี้ปิด pull switch อันนี้เปิด pull switch pull switch มันใช้กับตัว bridge ก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองให้ดู อันนี้ตัว bridge สังเกตไหมว่ามันกลมขึ้น อันนี้ original ตัว bridge แบบ original นะมันก็จะเป็นประมาณนี้เวลาเรา pull สวิตช์เนี่ยมันก็จะมีเสียงเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือว่าตามฟีเจอร์ที่เขาบอกรู้สึกว่ามันจะเปิดสวิตช์ตัว neck ค้างเอาไว้ หรือว่าเปิดสวิตช์ตัวกลางค้างเอาไว้เนี่ยมันจะผสมเสียงได้อะไรประมาณนี้นะ ผมก็จำไม่ได้แล้วต้องไปลองมาดูในฟีเจอร์มันอีกทีหนึ่งต่อไปเรามาดูในส่วนของภาค Drive นะครับผม นี่ตัว neck นะครับผม อันนี้ตัวผสม neck กับ middle อันนี้ตัวกลาง อันนี้ตัวกลางกับตัว bridge ต่อไปตัว bridge ทีนี้เนี่ยในความรู้สึกของผมเลยนะ คือว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยในมุมมองของหลายๆคนเนี่ยจะเป็นกีตาร์สไตล์แบบ modern ทีนี้เนี่ยมันมีความเป็นวินเทจอยู่ในแบบของผมนะครับก็อันดับแรก เราปิดเสียงในส่วนของ low cut เรานึกถึงกีตาร์ Eric Clapton นะครับ USA ที่เป็นตัว mid boost เวลาเราปิด mid boost เนี่ยมันก็จะเป็น original ก็คือเสียง clean clean แบบ vintage พอเราเปิด mid boost เนี่ยมันก็จะให้สไตล์แบบ modern เวลาเล่นมันก็จะติดนิ้วขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ อารมณ์นั้นลองดูนะ อันนี้ผมปิด low cut อยู่ คราวนี้ผมต้องการโซโล่แล้วก็ต้องการปรับให้มันเสียงเป็น modern เห็นไหมว่าโซโล่เนี่ยมันจะแบบมันจะติดนิ้วขึ้นอ่ะมันจะดูกลมๆนวลๆขึ้นลองใหม่นะถ้าผมปิด mid boost นะ ปิด mid boost คราวนี้ผมเปิด คราวนี้ผมปิด ปิด เปิด เนี่ยมันทำให้เกิดความ สองสิ่งสำหรับผมนะก็คือเป็น vintage style กับความที่มันเป็น modern style ผสมอยู่ในตัวเดียวกันโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบ vintage แบบ vintage จ๋าแต่ว่ามันก็ให้ feeling ประมาณนั้นคือกว้างๆนะครับ อันนี้ผมเล่นแบบ vintage ผมต้องการความเป็น modern ขึ้น เห็นไหม สิ่งที่ผมปรับเป็นในส่วนของ Style Amp ประมาณแบบ feel แบบ Mesa นะครับผมลองดู อันนี้เป็นเสียงแตก มีความเป็น modern ขึ้นมาอีกคือพุ่งขึ้นมากว่านี้ผมเปิด mid boost ดูสวย อันนี้ผมปิด เปิดแล้ว เนี่ยมันมีความแบบว่าเป็น modern กับวินเทจได้ในตัวเดียวนะแต่เวลาผมเล่นเนี่ยผมไม่ได้มองอย่างนั้นด้วย ผมมองว่าเวลาเราเล่นกับ band ใช่ไหมเราอยากให้เสียงมันแบบ มันมีช่องว่างให้กับนักร้องให้กับ band ให้กับเบสให้กับกลองอะไรเงี้ยผมปิด ตัว bass cut ตัวเนี้ยเพิ่มเปิดนิดเดียวพอ แต่ถ้าผมต้องการโซโล่หรือว่าผมต้องการเน้นท่อนไหน ผมลองให้ดู อันนี้ผมปิดนะ ปิด bass cut เปิดละ แต่ถ้าผมรู้สึกว่ามันยังกลมไม่พอ ผมเปิด bass cut แล้วนะ มันยังกลมไม่พอ ผมใช้สวิตช์ pull ตัวเนี้ยมาช่วยนะครับ ลองดูนะ อันนี้ผมแบบ original ก่อน เพิ่ม bass cut ยังนวลไม่พอ ผม pull สวิตช์ขึ้นมา เห็นไหมว่ามันนวลขึ้นมา มันดูกลมขึ้นมา มันดูติดมือมากขึ้นมา อ่ะ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ปิดแบบ pull switch ปิดไปก่อน เห็นไหมพอเปิดขึ้นมา มันนวลขึ้นมาเลยอะ ถ้าเกิดปิด ถ้าเปิด มันนวลขึ้นมาเลย อันนี้ปิดสวิตช์ พอเปิดสวิตช์ เวลาปั่นเนี่ย ถ้าเกิดเป็นปกติ ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ผมเลยเปิด pull switch ขึ้นมา ปิดสวิตช์ pull เปิดสวิตช์ pull